สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรคะ
กำลังจะกินข้าวเช้าครับ
โอเค
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า ได้อะไรกินคะ
ครับ จะเรียกโจ๊กก็ได้นะ เรียกข้าวต้มใส่ไข่ใส่หมูสับก็ได้ครับ
อืม
เป็นเมนูง่ายๆทำเองไม่ไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ค่ะ ทำเองใช่ไหม โอเคค่ะ
ใครชอบก็ไปปรุงเอาเองนะครับ
น่าอร่อยค่ะ น่าอร่อย
อืม ไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติแสดงว่า perfect
คือกินแล้วชินแล้วครับ ชินแล้วกับการไม่ได้ปรุงซอสปรุงเกลือปรุงน้ำปลา
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ <laughs> ช่างนะคะ คุณกิติศักดิ์นะคะ ก็มาทำมาซ่อมบ้านให้เนาะซ่อมบางจุดที่ต้องซ่อมอย่างเช่นห้องน้ำหรือประตูนะคะ ก็วันนี้ทำกับข้าวทานเองนะคะข้าวต้มใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ ค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ทีนี้ก็ขอขอช่างกินด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปร่วมกินด้วยค่ะ อยากจะรู้ว่าฝีมืออร่อยไหมนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน นั่งกินหลังบ้านนะคะคุณผู้ชมคนละคนละมุม
ข้างหลังลมเย็นดี
ยายมากินข้าวเร็วยายมากินข้าว
กินข้าวครับคุณยาย
กินก็กินกินก็ไป มาไป
นี่ตัวทำเดี๋ยว
เดี๋ยวสิบ่ท่านเพิ่นหลายแล้ว
ยาย
บอกเพิ่นทาซื้อ
อืมเหรอนี่ตัว
อืมเพิ่นเพิ่นประกาศแล้วว่าสามโมง
ยายแล้วสิเป็นของร่วมมาคักผ่านไปก็คุณผู้ชมคะยายมาจากวัด
อืม
แต่ให้กินข้าวให้ให้เสร็จเร็วๆแล้วก็ไปวัดค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ วันนี้เขาวันที่สี่นะคะทำบุญนะคะ คือทำโบสถ์สร้างโบสถ์ค่ะกำหนดการเก้าโมงเช้าตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วค่ะ ทานข้าวแล้วก็จะได้ไปกัน
มันยังร้อนอยู่กินยากหน่อยนะครับ เพราะเพิ่งเสร็จใหม่ๆ
อืมอร่อยอยู่ค่ะคุณผู้ชม นี่ครั้งแรกนะเนี่ย หากินยากค่ะ สูตรนี้ ใช่ไหมคะ
สูตร
เชฟ
เอ่อปกป้องโรคไม่ต้องให้ไตทำงานหนัก
อืม
คืองดของเค็มนะครับ งดเค็มรับรองว่าไตดีแน่นอน
ไม่ใส่อะไรเลยคุณผู้ชมนอกจากน้ำ
ผลพลอยได้ประหยัด ประหยัดไม่ต้องซื้อน้ำปลาไม่ต้องซื้อเครื่องปรุง
ค่ะอร่อยอยู่นะเนี่ย <coughs> มันก็นัวแล้วค่ะคุณผู้ชม หมูสับไข่ ไข่สามฟอง
คือจริงๆถ้าอ่าปรุงหมูสับก่อนก็ได้
อืม
ให้มันมีรสชาติแต่นี่ก็อร่อยนะอุ้ย
แม่นโดนแล้วนะอืมฝากกินฝากอืมขอบคุณค่ะคุณผู้ชมต้องรีบไปวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ